สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ 93 NEWS วันนี้วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่คุณผู้ชมวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารของภาคใต้บ้านเรานี่แหละค่ะได้ทุกวันที่นี่ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์หลังเวลาเคารพธงชาตินะคะ วันนี้เราจะไปดูกิจกรรมที่ผ่านมาสำหรับศุกร์ที่แล้วเป็นศุกร์ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นะคะ ก็มีกิจกรรมหลาย ๆ พื้นที่ก็จัดกันค่ะ ที่สงขลาก็เช่นเดียวกันจัดให้นักท่องเที่ยวค่ะแห่ชมพลุสุดอลังการ ในงานที่ชื่อว่า Wonderful of Love นะคะฉลองวาเลนไทน์อย่างยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะ เมื่อคืนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมที่สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ จัดงาน Wonderful of Love ค่ะวาเลนไทน์ใต้แสงพลุนะคะ ระหว่างวันที่ 14-15 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ณ สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ โดยมีนายสังคมเกิดก่อท่านรองผู้ราชการจังหวัดสงขลาท่านเป็นประธานในพิธีเปิดงานนะคะท่ามกลางบรรยากาศแน่นอนว่าสุดโรแมนติกที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว และก็ประชาชนในพื้นที่เองให้มาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความรักนะคะ ซึ่งท่านรองผู้ว่าก็กล่าวนะคะว่า การจัดงานครั้งนี้ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง พร้อมผลักดันให้สงขลากลายเป็นเมืองแห่งเทศกาลที่จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี โดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะสำหรับงาน Wonderful of Love ค่ะก็ได้รับความสนใจจากทั้งชาวไทยและก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ โดยเฉพาะชาวมาเลเซียที่นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญในบ้านเรา ซึ่งก็นับเป็นอีกก้าวสำคัญค่ะ ในการพัฒนาและก็ประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาให้เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ไม่ควรพลาดนะคะ ทั้งนี้ภายในงานก็จะมีกิจกรรมมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นพิธีจดทะเบียนสมรสบนกระเช้าลอยฟ้า ก็จะเป็นรักลอยฟ้านะคะ มีขบวนพาเหรดคาร์นิวัลมีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง อย่างเช่นวงมีน วงเฟียส แล้วก็คุณบีพีรพัฒน์ไฮไลท์สำคัญของงานก็คือการแสดงพลุสุดตระการตาประกอบเสียงเพลงค่ะ ซึ่งก็ประชาชนบอกว่ามีความสวยงามตื่นตาตื่นใจตระการตามากๆนะคะ ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในการจัดงานปีนี้สำหรับ Wonderful of Love ที่ผ่านมาค่ะ นี่แหละค่ะ ใครที่ไม่ได้ชมก็จะเห็นในทางจอผ่านจอกันละกันว่ามีความสวยงามจริง ๆ มาต่อกันยังคงอยู่ในเรื่องของความรักต่อไปคุณผู้ชมที่มอนี่เองค่ะ PSU Bazaar on Ground ครั้งที่ 5 แล้วนะคะ เป็นกิจกรรมมอ Lover เทศกาลอาหารดนตรีศิลปะ และอบอวลไปด้วยความรักในรูปแบบที่เรียกว่า Love Carbon Event ค่ะ เมื่อศุกร์ 14 ที่ผ่านมาคุณผู้ชมที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยศูนย์กิจการนานาชาติและก็สื่อสารองค์กร เปิดงาน PSU Bazaar on Ground ครั้งที่ 5 แล้วค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ More All Lover เทศกาลอาหารดนตรีและศิลปะ อบอวลไปด้วยความรักในรูปแบบ Low Carbon Event นะคะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดีเป็นประธานในการเปิดงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธีรศักดิ์จินดาบท ผู้อำนวยการศูนย์กิจการนานาชาติและสื่อสารองค์กร กล่าวต้อนรับพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ผู้แทนจากหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนทั้งจากภาครัฐก็ดี และก็เอกชนค่ะ ผู้สนใจเข้าร่วมงานแน่นอนว่าคับคั่งทีเดียว ณ ลานเสาธงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะคะสำหรับงาน PSU Bazaar on Ground ครั้งที่ 5 มา All Lover จัดขึ้นเพื่อจะเดินหน้าส่งเสริมให้ผู้ประกอบการในกลุ่ม PSU Bazaar ซึ่งก็เป็นนักศึกษาศิษย์เก่าบุคลากรรวมทั้งผู้มีอุปการะคุณ และผู้ที่มีความสัมพันธ์กับมหาวิทยาลัย ได้มีพื้นที่จำหน่ายสินค้าและก็สร้างรายได้แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจ และการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ตลอดจนเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันทั้ง 5 วิทยาเขตค่ะ ภายในงานมีการแสดงจากสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา นักศึกษาชมรมศิลปการ เต้นรำ แล้วก็ชมรมดนตรีสากลโดยนักศึกษาค่ะ นอกจากนี้ยังมีเครื่องเล่นให้ได้ร่วมสนุกกัน ไม่ว่าจะเป็นบ้านลม ยิงปืนตุ๊กตา เกมบิงโก กิจกรรมระบายสี แล้วก็ย้อนวันวานด้วยหนังกลางแปลง กิจกรรมตอบคำถามหรือว่าแจกของรางวัลกันมากมายทีเดียว ซึ่งทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับท่านอธิการบดีก็กล่าวนะคะว่างาน PSU Bazaar on Ground สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และก็นวัตกรรม ที่สนับสนุนให้มหาวิทยาลัยขับเคลื่อนดำเนินงาน เพื่อความเจริญของเศรษฐกิจเชิงพื้นที่ และก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย ปัจจุบันตลาดออนไลน์ PSU Bazaar เติบโตมีสมาชิกกว่า 80,000 คนนะคะ ก็ถือว่าเป็นตลาดออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากคุณผู้ชมในการจะช่วยสร้างรากฐานทางเศรษฐกิจที่ดีค่ะ แล้วก็ยังได้รับรางวัลที่ชื่อว่า Best Initiative ด้วยนะคะ เป็นการริเริ่มสร้างสรรค์โดดเด่น ด้านการฟื้นฟู สร้างพื้นที่สาธารณะสู่พื้นที่สร้างสรรค์ในกิจกรรม สร้างการรับรู้และความเข้าใจต่อแนวคิด และก็แนวทางการขับเคลื่อนเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกค่ะ แล้วก็การจัดงานในครั้งนี้ยังเป็นการจัดในรูปแบบที่เป็น Low Carbon Event ที่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับนโยบายของมหาวิทยาลัยในการประกาศก้าวเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนั่นเองค่ะ ก็ใครที่ไปเที่ยวในงานนี้ก็บอกว่าสนุกจริง ๆ อิ่มกับบรรยากาศมีการแสดงที่หลากหลาย รวมถึงมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกกัน มีหลายซุ้มคุณผู้ชม บางคนก็บอกว่าชอบเนาะไปซุ้มยิงปืนเหมือนย้อนวันวานมีหนังกลางแปลงให้ได้ชมอีกต่างหาก บางคนบอกว่าไม่เคยชมหนังกลางแปลงก็ได้ไปชมในงานนี้นี่แหละค่ะ พักกันสักครู่คุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อ 93 NEWS ครู่เดียวค่ะ
เด็กๆไปผจญภัยและเมื่อถึงเวลา
เวลาแล้วเหรอครับ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่พึงพอใจ พกรอยยิ้มแพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
เฮ้ย คุณวิ่งยังไง คุณจะวิ่งช้าๆ แล้วเร็วขึ้น เร็วอีก โอ้โห ว้าว คุณจะวิ่งกับคนรู้ใจ หรือคุณจะวิ่งคนเดียว วิ่งที่เดิม วิ่งในที่ใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะวิ่งยังไง เราอยากให้คุณมาวิ่งเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น วิ่งเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น วิ่งเพื่อวันใหม่ มาวิ่งสู่ชีวิตใหม่ไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ในฐานะผู้มีประสบการณ์แหกโค้งและไม่รอดนะคะ หนูขอย้อนไปเข้าโค้งใหม่ แบบถูกวิธีให้ดูนะคะ เริ่มกันเลย สังเกตป้ายบอกความเร็ว และควรลดความเร็วก่อนเข้าโค้งนะคะ ไม่อย่างนั้นจะเป็นเหมือนหนู
ลดเร็ว ลดเสี่ยง
Lost myself in fantasy. I believe it's reality. You surprise me, you and me.
After a dream. Is it a dream? A major dream.
It's major moment.
So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out 'cause you got
ถึงคุณจะถูกชนแค่ครั้งเดียว แต่สมองเปรียบเหมือนถูกกระแทก ทุกทิศทุกทางในกะโหลก ทำให้สมองเกิดความเสียหายมากกว่าที่คุณคิด กันน็อกก่อนขี่ด้วยความปรารถนาดีจากสสส.
กลับมาติดตามข่าว 93 News กันต่อคุณผู้ชมเป็นเรื่องของน้ำมันเถื่อนที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มกลับมาระบาดอีกแล้วนะคะ ปรากฏว่าไปจับร้านขายน้ำมันเถื่อนได้ 2 จุดคุณผู้ชมที่สะเดา แล้วก็เป็นข่าวขึ้นมาหลังมีการบูรณาการหลายหน่วยงานเข้าทำการจับกุมค่ะ เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ พันตำรวจเอกสุรจิตเพชรจอมผู้กำกับการสภ.สะเดา นายวิเชษฐ์สายกี้เซ้งนายอำเภอสะเดา แล้วก็นายทศพรสุทัศน์ณอยุธยาหัวหน้าสรรพสามิตที่สะเดาค่ะนำกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบจุดขายน้ำมันเถื่อนตามที่สื่อสำนักใหญ่หลายๆสื่อตีข่าวออกไปเมื่อ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ปรากฏว่าในขณะที่เข้าตรวจสอบจุดที่ 1 บริเวณหน้าแป๊ะกงอำเภอสะเดาถนนสะเดาปาดังเมซาเจ้าของร้านซึ่งก็รับว่าเป็นเจ้าของน้ำมันดังกล่าวค่ะก็ในขณะที่เข้าจับกุมเจ้าของร้านก็โวยวายบอกว่าโดนจับอีกแล้วนะคะทั้งที่เป็นวิถีของชาวบ้านโดยภาวนาด้วยความน้อยอกน้อยใจจากการตรวจสอบก็พบน้ำมันบรรจุในแกลลอน 10 ลิตรจำนวนประมาณ 70 ลิตรนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่นำตัวไปยังสรรพสามิตที่สะเดาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายของสรรพสามิตต่อไปนะคะ แล้วก็ยังไปตรวจจับกันต่อคุณผู้ชมในจุดที่ 2 บริเวณถนนกาญจนวนิชตรงข้ามกับวัด ปัญจันเขตเทศบาลเมืองสะเดาเป็นที่ขายน้ำมันอยู่ติดริมถนนมีการสร้างโครงเหล็กกั้นล้อมแล้วก็มีชั้นวางขวดน้ำมันบริเวณหน้าร้านแต่ว่าจากการตรวจสอบนี่ในวันที่ลงไปมีการตรวจสอบนี่ร้านปิดแล้วก็ไม่มีเจ้าของร้านนะคะเจ้าหน้าที่จึงเดินตรวจสอบบริเวณรอบๆร้านแล้วก็หลังร้านด้วยพบว่ามีน้ำมันบรรจุภายในแกลลอนใหญ่แกลลอนละ 20 ลิตรประมาณ 100 ลิตรนะคะอยู่ภายในรถยนต์เก๋งจำนวน 2 คันซึ่งก็จอดอยู่ห่างจากร้านแล้วก็ยังพบที่บรรจุขวดลิตรจำนวนมากเจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบหาตัวเจ้าของร้านเพื่อนำไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ จุดแรกนี่ พบเจ้าของแล้วก็นำไปดำเนินคดีตามกฎหมายสรรพสามิตต่อไปส่วนจุดที่2คุณผู้ชมไม่พบเจ้าของและยังต้องสืบกันก่อนว่า หลักฐานที่มีที่ได้100 ลิตรนี่ใครเป็นเจ้าของเพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ หาดใหญ่ก็เยอะเหมือนกันเนาะหลายจุดทีเดียวคุณผู้ชมเอามาต่อเรื่องอุบัติเหตุกันบ้างดีกว่าค่ะเทเลอร์หัวลากเรียกว่าเกิดอาการแหกโค้งและค่ะทำให้เสียชีวิตไป1แล้วก็บาดเจ็บไป1รายเป็นพ่อลูกกันโดยทางด้านคุณพ่อนี่เสียชีวิตคาซากรถส่วนลูกนี่เจ็บสาหัสค่ะ เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม กู้ชีพอบต.เขาแดงได้รับแจ้งบอกว่ามีรถเทรลเลอร์ 22 ล้อพลิกคว่ำตกข้างทางแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ติดอยู่ภายใน 2 รายเหตุเกิดบริเวณทางโค้งบ้านสวนชามเส้นทางถ้ำตลอดสวนชามหมู่ 6 ตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะจึงรีบประสานรถอุปกรณ์ตัดถ่างของกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีที่หาดใหญ่นี่แหละค่ะรวมทั้งกู้ภัยนาทวีแล้วก็รถโรงพยาบาลสะบ้าย้อยเข้าตรวจสอบนะคะไปพบรถเทรลเลอร์หัวลาก 22 ล้อสีขาวคันนี้แหละค่ะยี่ห้ออีซูซุหมายเลขทะเบียน 72-1552 สงขลาบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ไม้ยางแปรรูปพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าโดยผู้บาดเจ็บคนแรกทราบชื่อนายธีรยุทธ์ มุสิกสังอายุ 27 ปีลูกชายคนขับชาวบ้านหมู่ 4 ตำบลลำไพลอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่ต้องปั๊มหัวใจเนื่องจากว่าบาดเจ็บสาหัสค่ะแล้วก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสะบ้าย้อยนะคะส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายคือนายสุพัฒน์มุสิกสังอายุ 49 ปี ชาวบ้านหมู่ 4 ตำบลลำไพค่ะก็ติดอยู่ภายในซากรถเสียชีวิตนะคะโดยขาติดอยู่ที่คอนโซลหน้ารถทางหน่วยกู้ภัยเองก็ต้องใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมงจึงจะสามารถนำร่างผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บออกจากรถได้นะคะสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถเทรลเลอร์คันนี้ขับไปรับไม้ยางจากโรงงานแห่งหนึ่งที่บริเวณบ้านเกาะยางถ้ำตลอดห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะโดยจะขับไปส่งปลายทางที่ประเทศมาเลเซียแต่เมื่อถึงจุดเกิดเหตุรถเกิดเสียหลักโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะก็เลยทำให้เกิดเหตุสลดดังกล่าวก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียในครั้งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพักกันอีกครู่หนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อข่าวช่วงสุดท้ายของ 93 News แล้วค่ะ
The treasure of discovery in Southeast Asia.
누구나 손쉽게 닿을 수 없는 보석과 같은 곳. 하지만 멀고 험난한 길인 만큼 노력 없이 갈 수 없다.
아, 진짜 엄청난데?
川を越え、山を越え、海を越え、その先にある感動をぜひ皆様の目で確かめていただきたい。この場所がどれほど美しいか。
ไม่จับไม่จับไม่จับลงให้เต็มที่
เวลาที่คุณมาเที่ยว ก็อยากเห็นอะไรสวยๆงามๆไม่ใช่หรอครับ บรรยากาศที่สงบสงบ
YouTube ส่วนนส่วนโยผู้เนโย
ตรงนี้ใช่ที่ดื่มไหมเนี่ย
เก็บไปเก็บ
เลิกดื่มในที่สาธารณะเถอะครับ
เอาก็เก็บไว้
เก็บของลุกลุกลุกเร็วเร็ว เร็วดิ
Amazing Thailand.
ว้าว อยู่บนโต๊ะ
พี่สุดยอดเลยค่ะ
เลิกดื่มคืนพื้นที่สาธารณะให้กับทุกคนนะครับ เมื่อคุณดื่ม
เฮ้ยไปก่อนเว้ย
แล้วไปขับรถ แอลกอฮอล์จะทำให้สมองกะระยะผิดพลาด
เฮ้ยคนกลางถนนจะชนแล้ว
อีกไกลวะ หรือไม่แอลกอฮอล์จะทำให้สมองตอบสนองช้าลงเอายังไงนะท้ายรถอะ
รถมาแล้วรถมาแล้ว
คือ ยังจะดื่มอีกเหรอ และแอลกอฮอล์จะส่งผลต่อสมองทำให้ซ่าขึ้น
เช้าอ่ะขับรถอะไรวะเนี่ย มันขับเรียบร้อยไปปะวะ เออ วัดปะล่ะ วัดเด้ วัดเลย วัดก็วัดนี่
เหล้าทำให้สมองทำงานผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าดื่มเหล้าเมาถึงสมองดื่มไม่ขับจากสสส.
กลับมาติดตามข่าวกันต่อคุณผู้ชมไปที่เรื่องของคนรักสุขภาพกันบ้างเป็นเรื่องของนักวิ่งค่ะเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่นักวิ่งทั่วสารทิศค่ะรวมตัวกันไปสัมผัสนะคะเสน่ห์ทุ่งนาและก็ภูเขาในงานวิ่งเทรลข้ามทุ่งที่ชื่อว่าท่าข้ามเทรลครั้งที่ 3 ค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะนักวิ่งกว่า 1,000 คนเข้าร่วมงานวิ่งเทรลข้ามทุ่งท่าข้ามเทรลครั้งที่ 3 โดยจัดขึ้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะนักวิ่งเทรลสัมผัสบรรยากาศที่เรียกว่าเต็มไปด้วยเสน่ห์ของทุ่งนาและภูเขารวมถึงวิถีชีวิตของชาวท่าข้ามที่ชวนให้หลงไหลนะคะงานนี้จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.สำนักงานหาดใหญ่นะคะจากกิจกรรมแข่งขันกีฬาเดินวิ่งเทรลข้ามทุ่งใช้ชื่อว่าท่าข้ามเทรลครั้งที่ 3 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะโดยมีนายสมยศพลายด้วงรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 3 จังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดการแข่งขันพร้อมด้วยนายสินทบอินทรัตน์นายกอบต.ท่าข้ามและผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณพิทักษ์ผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และนางปิยนันท์สิงห์ทองรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดรักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ปฏิบัติหน้าที่ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดและประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากนะคะการจัดงานวิ่งเทรลข้ามทุ่งท่าข้ามเทรลครั้งที่ 3มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและก็ส่งเสริมให้มีกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในพื้นที่จังหวัดนะคะให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เพิ่มมากขึ้นในอนาคตค่ะรณรงค์ให้ประชาชนใส่ใจในการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยการออกกำลังกายพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนพื้นที่ตำบลท่าข้ามแล้วก็มุ่งหวังจะผลักดันให้เป็นงานวิ่งเทรลระดับโลกในอนาคตอีกด้วยนะคะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้จะทำให้นักวิ่งสามารถสัมผัสบรรยากาศที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของทุ่งนา แล้วก็ภูเขารวมถึงวิถีชีวิตของชาวท่าข้ามที่ชวนให้หลงไหลไม่ว่าจะเป็นอาหารในพื้นที่วัฒนธรรมในท้องถิ่น แล้วก็เส้นทางวิ่งเขาหลังบ้านตะลุยทุ่งนาฝ่าเนินเขาแล้วคุณจะหลงรักท่าข้ามนะคะบรรยากาศสวยมากคุณผู้ชมโดยมีระยะทางการแข่งขันเป็น 3 ประเภทมีประเภท 31 กิโลเมตรแยกเป็นเพศชาย 5 รุ่นเพศหญิง 4 รุ่นประเภท 19 กิโลเมตรค่ะแยกเป็นชาย 5 รุ่นหญิง 4 รุ่นและประเภท 13 กิโลเมตรแยกเป็นเพศชาย 5 รุ่นเพศหญิง 5 รุ่นโดยมียอดผู้สมัครรวมทั้งสิ้นกว่า 1,000 คนทั้งจากภายในประเทศและต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียแคนาดาอังกฤษฝรั่งเศสค่ะพร้อมทั้งยังมีกิจกรรมพิเศษนะคะเป็นPlogging Run กิจกรรมวิ่งอาสาเก็บขยะของนักเรียนในโรงเรียนเครือข่ายอบจ.สงขลาและประชาชนกว่า 100 คนค่ะแต่ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆคุณผู้ชม สัมผัสบรรยากาศที่เป็นเสน่ห์ของ พื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาแล้วก็ภูเขานะคะ ท่าข้ามเทรลครั้งนี้ใครไม่ทันฟิตร่างกายรอครั้งต่อไปคุณผู้ชมยังอยู่ที่เรื่องของการวิ่งคุณผู้ชมแต่นี่เป็นคู่รักนักวิ่งกว่า 2,000 คนเขารวมใจกันไปวิ่งหาดทิพย์แฟนรันปีที่ 5 แล้วค่ะบนชายหาดสมิลารายได้ทั้งหมดจะเรียกว่าไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะให้กับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ค่ะที่บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนผู้รับลิขสิทธิ์ในการผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มภายใต้แบรนด์โคคาโคล่าในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ค่ะจัดงานวิ่งหาดทิพย์แฟนรันครั้งที่ 5 นะคะ ทีมงานก็เป็นแนวโมเดิร์นมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งละค่ะณชายหาดสมิลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาได้รับเกียรติจากนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ราชการจังหวัดสงขลานายวันชัยปริญญาสิรินายกเทศมนตรีนครสงขลานายชวนมุนีเนมรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะแพทย์หญิงยุทธามาศวันดาวผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกล่ำและนายดำรงรักอภิบาลสวัสดิ์รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการอาวุโสร่วมทำพิธีเปิดแล้วก็ปล่อยตัวนักวิ่งจำนวนกว่า 2,000 คนวิ่งริมหาดยามเย็นระยะทาง 3.5 กิโลเมตรนะคะบรรยากาศของงานเต็มไปด้วยความสนุกสนานและก็มีความอบอุ่นด้วยกลิ่นอายแห่งความรักจากคู่รักนักวิ่งโดยรายได้ทั้งหมดจากค่าสมัครและก็ร่วมกิจกรรมภายในงานไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะมอบให้กับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ ความพิเศษของหาดทิพย์แฟนรันจัดขึ้นภายใต้ทีมงานวัดโมเดิร์นที่มาพร้อมกับความมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งกับกิจกรรมเกมการเล่นเล่นต่างๆที่สนุกสนานไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยตกน้ำรำวงเวียนครกปาโป่งสอยดาวซึ่งทุกคนก็สามารถร่วมสนุกแล้วก็ทำบุญได้โดยการซื้อตั๋วเล่นเกมในราคา 20 บาทนะคะนอกจากนี้ยังมีจุดถ่ายภาพที่สวยงามกระจายอยู่ทั่วบริเวณงานเพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานได้เก็บภาพความทรงจำและความประทับใจ ของรางวัลและกิจกรรมพิเศษในปีนี้นักวิ่งจะได้ค้นหาไข่ทองคำจำนวน 300 ใบนะคะที่ซ่อนอยู่บริเวณจุดกลับตัวแล้วก็สามารถนำไปแลกของรางวัลสุดพิเศษหลังจากเข้าเส้นชัยโดยภายในงานยังมีกิจกรรมต่างๆมีการแสดงดนตรีการเลือกชิมอาหารอร่อยๆรวมไปถึงการลุ้นรับของรางวัลจากผู้สนับสนุนมากมายอย่างเช่นตั๋วเครื่องบินไปกลับโรงแรมที่พักระดับ 5 ดาวเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ของที่ระลึกสุดพิเศษจากหาดทิพย์ด้วยนะคะ ทางด้านรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการอาวุโสของหาดทิพย์ค่ะบอกว่าหาดทิพย์จัดวิ่งหาดทิพย์แฟนรันครั้งที่ 5 นะคะมีวัตถุประสงค์ก็เป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนหรือว่าคนรักซึ่งกิจกรรม 4 ครั้งที่ผ่านมามีนักวิ่งและก็คู่รักร่วมวิ่งหาดทิพย์แฟนรันกว่า 8,000 คนค่ะบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่ภาคใต้เป็นจำนวนกว่า 4.5 ล้านบาทโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆในการจัดโครงการนะคะซึ่งเรียกว่าทุกฝ่ายนี่พร้อมใจกันให้หาดทิพย์แฟนรันครั้งที่ 5 ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมแล้วก็นำเงินรายได้ทั้งหมดมอบให้กับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลบางกล่ำให้สามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างครบวงจรและมีคุณภาพนะคะทางด้านแพทย์หญิงยุทธามาศวรรณดาวผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกล่ำก็กล่าวนะคะว่าโรงพยาบาลบางกล่ำเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็กเฉพาะทางในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มเวชศาสตร์ฟื้นฟูหรือผู้ป่วยระยะกลางที่ต้องได้รับการพักฟื้นร่างกายรู้สึกอุ่นใจและอิ่มใจมากที่ทางหาดทิพย์จากโครงการหาดทิพย์แฟนรันครั้งที่ 5 เหมือนเป็นสะพานบุญให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมไม่เพียงแต่ได้รับสุขภาพที่แข็งแรงแต่ว่ายังได้ร่วมกันทำบุญกับโรงพยาบาลซึ่งโรงพยาบาลจะนำทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รับนะคะไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ป่วยและก็รับผู้รับบริการที่โรงพยาบาลในการจัดซื้อครุภัณฑ์ของแพทย์ที่มีเทคโนโลยีทันสมัยมากขึ้นค่ะแล้วก็นำมาใช้กับผู้ป่วยในการพัฒนาสมองการฟื้นฟูและการกระตุ้นสิ่งต่างๆก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยด้วย ซึ่งท่านผู้ว่าเองก็กล่าวเพิ่มเติมบอกว่าหาดทิพย์แฟนรันค่ะได้ดำเนินการจัดงานเพื่อหารายได้มอบให้กับโรงพยาบาลเพื่อการสาธารณกุศลมาโดยตลอดนะคะและก็ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีที่พวกเราทุกคนจะร่วมกันมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ใช้เวลาแบบนี้เต็มที่ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความสนุกสนานและความสวยงามของชายหาดสมิลาแห่งนี้ค่ะพร้อมขอให้ทุกคนเพลิดเพลินกับเส้นทางวิ่งและสนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆที่หาดทิพย์เตรียมไว้ให้ขอบคุณด้วยหัวใจของทุกคนที่ร่วมกันทำบุญและก็บริจาคให้กับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลบางกล่ำในครั้งนี้ค่ะ ดูจากสีหน้าผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านนี่มีความสุขได้ทั้งสุขภาพที่ดีของตัวเองกลับไปรวมถึงได้มีความสุขใจในการทำบุญส่งต่อให้กับผู้ที่เรียกว่าอาจจะต้องมีการฟื้นฟูพักฟื้นก็ได้มีความสุขไปด้วยทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะวันนี้เวลาของ 93 NEWS หมดแล้วกลับมาติดตามได้ใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ